สวัสดีครับ ผมโกโก้ Chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ วันนี้พามาฟังเครื่องเสียงรถ MG สี่ประตู นะครับ อันนี้ใช้ front เดิมนะครับ ใช้ front เดิม ส่งสัญญาณไปที่ ดี เอส พี Audio System ครับ อันนี้คือหน้าจอ ดี เอส พี มีหน้าที่ปรับ volume ปรับ sub bass และเรียก memory ส่งผ่านต่อไปที่ Power Amp หนึ่ง Channel และ สี่ Channel อยู่ใต้เบาะทั้งสองข้าง ขับลำโพงเสียงกลาง แปด นิ้ว จี เจ Good Job นะครับข้างในเป็น สเปเซอร์ ไม้อัดแท้ ข้างนอกเรียกว่า แผงประตูเปิดหน้าลำโพง แล้วก็มีไฟสวยงาม นี่ครับสูตรเด็ดเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือ tweeter ติดตำแหน่งนี้ คนไทยก็เรียกกันว่าหูช้าง นี่เป็นหูช้างใหญ่ แน่นหนาแข็งแรง เป็นวัสดุอย่างดี ไม่ใช่ไฟเบอร์ราคาถูกเหมือนทั่วๆไป นะครับ อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือ ตู้ sub bass ครับมีตู้ไม้สิบนิ้ว สูตรของทางร้านเองเลยครับ มีขายส่งด้วยนะครับ ตู้อย่างเดียว หกพันห้าร้อย บาท แต่การคำนวณออกแบบมาหลายปี ลงตัวมาก หนักแน่น มีพลัง เบาะเดิมๆนะครับ นั่งได้สบาย ขยับเบาะเดิมมานิดเดียวเองครับ เดี๋ยวมาฟังครับพลังเบสและรายละเอียดเสียงดนตรี
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมา พัน เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน ผมพี่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นี้ หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อยคนหนุ่มเรือน้อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี